นิทานเรื่องพ่อครัวกระต่ายกับงานเลี้ยงใหญ่ ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เจ้าสิงโตประกาศจัดงานเลี้ยงครั้งใหญ่ เพื่อขอบคุณสัตว์ทุกตัวที่ช่วยกันดูแลป่าตลอดฤดูแล้ง สัตว์ทั้งหลายต่างดีใจและรีบเตรียมอาหารคนละอย่าง เจ้ากระต่ายผู้เป็นพ่อครัวประจำป่าอาสาทำเมนูเด็ด เมนูนั้นคือแกงเนื้อควายเผ็ดสูตรโบราณ และเจ้าสิงโตก็จัดหาเนื้อควายตัวโตให้กระต่ายไว้เรียบร้อย กระต่ายหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆใส่หม้อ กลิ่นหอมของเนื้อสดเริ่มลอยฟุ้งไปทั่ว จากนั้นกระต่ายก็หยิบพริกแห้งกับกระเทียมออกมา แต่มันชะงักแล้วพูดกับตัวเองว่า โอ้โห พริกกลีบละตั้ง2 บาทแน่ กระเทียมก็แพง เนื้อควายก็เยอะอยู่แล้วใส่น้อยๆ ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง สุดท้ายกระต่ายใส่พริกกับกระเทียมแค่นิดเดียว เมื่อถึงเวลาอาหารทุกตัวมารวมตัวกันที่ลานป่า เจ้าสิงโตเป็นคนแรกที่ตักแกงเข้าปาก ตามมาด้วยกวางหมูป่านกยูงและกระรอก แต่ทุกตัวเงียบไม่มีใครพูดอะไร กระต่ายถามด้วยความตื่นเต้นว่า อร่อยไหมจ๊ะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง เจ้าสิงโตตอบช้าๆว่า เนื้อดีนะ แต่มันจืดชืดไม่เผ็ดไม่มีรสเลย สัตว์ทุกตัวค่อยๆแยกย้ายไป ไม่มีใครมาตักเพิ่มอีกเลย กระต่ายนั่งมองหม้อแกงที่เหลือเต็มหม้อ แล้วก็พึมพำเบาๆว่า เราลงทุนฆ่าควายทั้งตัวแท้ๆ แต่เสียดายพริกไม่กล้าใส่ สุดท้ายแกงหม้อใหญ่ก็ไม่มีใครกิน เหลือไว้เพียงบทเรียนสำคัญในใจของพ่อครัวตัวน้อย สุภาษิตว่าไว้ ฆ่าควายเสียดายพริก ทำสิ่งใหญ่ไปแล้ว แต่อย่าทำเสียของเพราะห่วงเรื่องเล็กน้อย